เราถูกดึงดูดมายังชายหาดอันผ่อนคลายของลอสแอนเจลิสทางชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐ ดูเหมือนใครๆก็อยากสดชื่นใต้ดวงอาทิตย์กลางฤดูร้อน แต่ห่างจากความสนุกสนานนี้ นอกชายฝั่ง เป้าหมายของเรารออยู่ เราเดินทางไปกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อตามหาปลาปีศาจ ที่คอยช่วยเราคือผู้เชี่ยวชาญชีวิตทางทะเล ดาเรล เดเลสกี้ ผู้ทำวิจัยเรื่องปลามายาวนาน หลังออกจากท่าได้10 นาที ดาเรลทิ้งสมอ เราอยู่ห่างจากชายฝั่งเพียง200 เมตร
They're not afraid of anything.
พวกมันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
They'll chase animals,
มันจะไล่สัตว์
fish and other animals that's much bigger than them,
ปลาและสัตว์ อื่นที่ตัวใหญ่ กว่ามันมาก
including divers.
รวมทั้งนักดำ น้ำ
They'll chase you. So, I mean,
มันจะว่ายไล่คุณ
just be careful.
ต้องระวังตัวด้วยนะ อะไรนะ มันจะไล่ตามเหรอ เขาบอกว่าปลาปีศาจเป็นปลาที่ดุมาก เราทำอะไรไม่ได้นอกจากระวังตัว น้ำขุ่นมากจนเราแทบมองไม่เห็นอะไร เราอาจถูกโจมตีได้จากทุกทิศทางและตลอดเวลา เราค่อยๆดำน้ำลงไป เรามาถึงก้นทะเลแล้วที่ความลึก 18 เมตร ก้นทะเลมีสาหร่ายทะเลปกคลุมอยู่ ดาเรลมองเห็นบางอย่าง เงาขนาดใหญ่ด้านล่าง ใช่ไหม ไม่ใช่ นั่นฉลามนางฟ้า ชนิดพันธุ์นี้อาศัยอยู่ที่ก้นทะเล กินกุ้งและสัตว์น้ำเปลือกแข็ง เราได้เจอสัตว์แปลกหลายชนิด เป็นสถานที่ที่คาดว่าต้องได้เจอปลาปีศาจ ผ่านไป 30 นาที ดาเรลส่งสัญญาณเรียก ในที่สุดเขาก็เจอสิ่งที่เราค้นหา เขาเข้าใกล้อย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้มันตกใจ นี่คือปลาปีศาจตัวผู้ยาวราว 20 เซนติเมตร เล็กจนน่าแปลกใจ เชื่อหรือไม่ว่าชื่อทางการของมันคือ Sarcastic Fringehead มันชอบซ่อนตัวอยู่ในเปลือกหอยกับใต้ก้อนหิน ช่างเป็นตาปูดโปนที่มหึมา แล้วดูปากหนาใหญ่นั่นสิ ขอบด้านล่างสีเหลืองสดแสดงว่ามันเป็นตัวผู้ กุ้งตัวหนึ่งหลงทางเข้ามาในเขตอันตราย แต่มีภัยเข้ามาเรื่อยๆ ตัวผู้อีกตัวเข้ามาใกล้เกินไป และนั่นไง หน้าปีศาจ ปากมันช่างน่าสยดสยอง นี่คือวิธีข่มขู่ศัตรูของปลาตัวผู้ เมื่อมีใครมาแย่งเปลือกหอยของมัน ตัวผู้จะอ้าปากมหึมาของมันแล้วจู่โจม นักสู้ดุดันตัวนี้ คือนักรบปากกว้างแห่งท้องทะเล ดาเรลเอากระจกลงมาเพื่อให้เราได้เห็นว่าปากของปลาทำงานอย่างไร เขาวางมันไว้หน้าปีศาจตัวน้อย นั่นไง หน้าปีศาจ มันคิดว่าเงาสะท้อนคือศัตรูของมัน ลองมาดูอีกมุมหนึ่ง พังผืดที่พับไว้กางออกจากขากรรไกรบนของมัน ด้านในเป็นสีเหลืองสด การกางพังผืดใส่หน้าปลาตัวอื่น ดูน่าตกใจทีเดียว แม้แต่กับเรา แล้วทำไมปากของมันต้องใหญ่ขนาดนี้ ตัวผู้มักหลบอยู่ในเปลือกหอย โดยมีเพียงใบหน้ายื่นออกมา คาดกันว่าปากบานใหญ่ พัฒนาขึ้นเพื่อประกาศศักดาความแข็งแกร่ง โดยไม่ต้องออกจากเปลือกหอย ตัวผู้จะแพ้ศึกไหนไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงนี้ของปี กรกฎาคมคือฤดูกาลแห่งความรัก ศึกชิงเปลือกหอย ไม่ว่าว่างอยู่หรือไม่จึงดุเดือด นั่นเพราะเมื่อตัวผู้มีเปลือกหอย มันจะเชิญตัวเมียให้เข้ามาวางไข่อย่างปลอดภัยข้างในได้ มันแค่อดทนรอให้เจอตัวที่ใช่ หรือกล่าวได้ว่า ผู้ชนะจะได้ครองเหยื่อและหญิงสาว ร้อนแรงทุกครั้ง เมื่อปลาปีศาจตัวผู้สู้เพื่อปกป้องบ้านตัวเอง ตัวไร้บ้านยังคงไล่ล่าหาเปลือกหอยและที่กำบัง ดูนั่นสิ เรามาทันเวลาได้เห็นการอ้าปากสู้ การปะทะแบบนี้มีทั้งหมด 3 ขั้นตอน ขั้นแรกคือการยืดกาง ยิ่งปากกว้างเท่าไหร่ ตัวก็จะยิ่งใหญ่ คู่ต่อสู้จะประกบปากกันเพื่อดูว่าใครแน่กว่า นั่น เห็นไหม ตัวผู้ที่อยู่ใกล้เราโดนคลุมปากหมดเลย ตัวผู้ที่อยู่ไกลคือผู้ชนะ ถ้าปากกว้าง หาผู้ชนะไม่ได้ การต่อสู้จะเข้าสู่ขั้นที่สอง ฟัดด้วยปาก คู่ต่อสู้จะประลองความแข็งแกร่งกัน ทั้งคู่จะใช้แรงดันเต็มแรง พยายามเอาชนะอีกตัว แต่แบบนี้ดูเหมือนคุมเชิงกันอยู่ เมื่อทั้งสองตัวเอาชนะด้วยกำลังไม่ได้ การต่อสู้จะเข้าสู่ขั้นสุดท้าย แข่งกันกัด เต็มไปด้วยความดุร้ายรุนแรง การจู่โจมโดยไม่ให้ตั้งตัว และการม้วนบิดตัว ในศึกขั้นสุดท้าย พวกมันจะสู้เอาตัวรอดอย่างรุนแรง โดยไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ สำหรับตัวที่ชิงเปลือกหอยไม่ได้หลังจบการต่อสู้ ฤดูผสมพันธุ์จะเป็นช่วงเวลาแสนโดดเดี่ยว ปลาปีศาจเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นอะไรที่หลุดโลกได้ มีสัตว์อื่นเช่นกันที่ใช้รูปลักษณ์ทำให้ตัวเองมีข้อได้เปรียบ ถ้าเคยไปออสเตรเลีย คุณอาจเคยเห็นสัตว์ที่ดูเหมือนหลุดจากยุคดึกดำบรรพ์ตัวนี้ กิ้งก่าแผงคอ มีชื่อเสียงจากแผ่นแผงขนาดใหญ่รอบคอมัน แล้วมันมีไว้ทำไม เมื่อเจอศัตรู กิ้งก่าจะแผ่แผงคอออก มันดูตัวใหญ่ขึ้นและน่าเกรงขาม และยังดุร้ายมาก เรารู้เลยว่าผู้แพ้คิดอะไรอยู่ตอนวิ่งผ่านเราไป ถัดมาในป่าของอินโดนีเซีย ดอกไม้แสนสวย เล่นเอาไม่รู้เนื้อรู้ตัว ตั๊กแตนตำข้าวกล้วยไม้สีชมพู แมลงถูกดึงดูดเข้ามาหามันอย่างน่าอัศจรรย์ นักล่าผู้หลักแหลมใช้ประโยชน์จากรูปลักษณ์อย่างเต็มที่ ถัดมาที่บราซิล บนต้นไม้ เปล่า นั่นไม่ใช่กิ่งไม้ แต่เป็นนกปูตู และมันขึ้นชื่อเรื่องนี้ ถ้าผู้รุกรานหรือศัตรูเข้าใกล้เกินไป มันจะข่มขู่ด้วยท่าทางอันเหลือเชื่อ ตาสีเหลืองกับปากสีชมพูดูช่างน่าตกใจ มองใบหน้านั้นสักครั้ง ไม่ว่าใครก็อยากวิ่งหนี เรากลับมาที่ท้องทะเลของลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนีย แม้มันจะเต้นระบำยั่วยวน แต่ก็ใช้เวลาสักพักกว่าเจ้าจุดขาวจะดึงดูดคู่ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็จบลงด้วยดี นั่นคือที่เราคิด แต่ถ้าว่า4 ชั่วโมงต่อมาเราก็ต้องตกใจ ตัวเมียอยู่ในเปลือกหอย แต่เจ้าจุดขาวก็พยายามมุดหัวเข้าไป มันพยายามจะทำอะไร มันฝังเขี้ยวลงบนหัวตัวเมียแล้วลากออกมา จากนั้นก็ไล่ตัวเมียไป เจ้าจุดขาวเคยสู้เต็มกำลังเพื่อปกป้องตัวนี้ แล้วมันทำแบบนั้นทำไม เป็นหน้าที่ปลาปีศาจตัวผู้ที่จะเลี้ยงดูลูก เห็นไข่ที่อยู่ในเปลือกหอยนั่นไหม มันต้องได้รับออกซิเจนจากน้ำทะเล ไม่เช่นนั้นจะตาย จนกว่าไข่จะฟัก ตัวผู้ต้องพัดน้ำเข้าไปด้วยปากและครีบของมัน มันไล่คู่ของมันไป เพื่อจะได้เริ่มกระบวนการโดยเร็วที่สุด อีกอย่าง เห็นปลาที่ว่ายรอบเปลือกหอยนั่นไหม พวกมันหมายตาไข่ ตัวผู้พร้อมที่สุดที่จะไล่พวกมันไปด้วยปากมหึมานั้น เป็นเวลา10 วันกว่าไข่จะฟัก ตัวผู้ต้องปกป้องไข่ตามลำพัง ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พ่อปลาตัวนี้จะคอยปกป้องลูกของมันเอง เจ้าจุดขาวดูแลไข่ได้1 สัปดาห์แล้ว และมีเรื่องท้าทายเข้ามาเรื่อย ตัวผู้ไร้บ้านต่างหมายตาเปลือกหอยของมัน ช่วงนี้คือจุดสูงสุดของฤดูผสมพันธุ์ ปลาไร้คู่จะทยอยกันมาเพื่อขโมยไข่ อย่าแม้แต่จะคิด แต่ช่วงที่เจ้าจุดขาวออกจากเปลือกหอยไปขับไล่ ปลาอีกตัวก็แอบมุดเข้าไป ฮะ มันเอาอะไรไป ไข่ ปากของมันเต็มไปด้วยไข่ของจุดขาว ขั้นแรกของการยึดเปลือกหอยศัตรู คือการกำจัดไข่โดยกินมันซะ ปลาตัวนี้คิดจะหลอกล่อตัวเมียตัวใหม่ แล้วให้วางไข่ในเปลือกหอยนั้น เจ้าจุดขาวยังต่อสู้เต็มกำลังโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พอมันรู้ตัว ก็รีบจัดการกับโจรขโมยไข่ แต่สายไปซะแล้ว เสียหายไปหมดแล้ว เจ้าจุดขาวกลับมาที่รังของมัน ช่างเป็นวันที่แสนเหนื่อย2-3 วันต่อมาเราแวะไปดูเจ้าจุดขาว อ๋อ อยู่นี่เอง มันดูเหมือนพ่อผู้ปกป้องอย่างเคย และในเปลือกหอยของมัน ไข่ ดูเหมือนไข่ไม่ได้ถูกกินจนหมด ค่อยยังชั่ว มันใช้ครีบโบกพัดน้ำทะเลเข้าใส่ไข่ไม่กี่ใบที่เหลืออยู่ มองใกล้ๆ จะเห็นดวงตาคู่เล็ก ลูกปลาเติบโตอย่างดี ในช่วงสำคัญแบบนี้ เจ้าจุดขาวจะไม่ออกจากเปลือกหอย นั่นก็เพราะ ยังมีอันตรายอื่น เจ้าจุดขาวจะไม่ยอมทน ปูเดินตรงเข้ามาที่เปลือกหอย อันตรายผ่านไปแล้ว มันเป็นอะไรหรือเปล่า เจ้าจุดขาวกลับมาอยู่ในที่ของมัน อีกไม่นานไข่ก็ฟักเป็นตัว เจ้าจุดขาวยังคอยปกป้อง 10 วันแล้วหลังตัวเมียวางไข่ เจ้าจุดขาวดูจะคึกคักกว่าปกติ และนั่นไงสาเหตุ ลูกปลาปีศาจ ตัวยาวเพียง 2 มิลลิเมตร ชีวิตใหม่ขนาดจิ๋วเข้าสู่โลกท้องทะเลกว้าง เจ้าจุดขาวได้ทำหน้าที่อย่างน่านับถือในการดูแลไข่ที่เหลืออยู่ ลูกปลาว่ายออกมาตัวแล้วตัวเล่า ใช้เวลาราว10 เดือน พวกมันก็จะมีปากใหญ่เหมือนพ่อ จนกว่าจะถึงตอนนั้น พวกมันจะว่ายน้ำกินแพลงก์ตอนและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ครบ1 เดือนแล้วตั้งแต่ได้พบเจ้าจุดขาวครั้งแรก และเรารู้ว่าจะเจอมันได้ที่ไหน ก็ในเปลือกหอยของมันที่ก้นทะเล ฤดูผสมพันธุ์ผ่านไปแล้ว ปลาตัวผู้สงบลงเล็กน้อย เจ้าจุดขาวจะอยู่ในรังของมัน จนกว่าจะถึงเวลาร่ายรำหาคู่อีกครั้ง ปลา sarcastic fringehead ไม่ใช่แค่นักสู้ที่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นพ่อที่ใส่ใจ แต่เรายังอยากจดจำพวกมันในฐานะนักรบปากกว้างแห่งท้องทะเล